คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ สามถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ ใบที่สามค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ แต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของมือที่สามนะคะ บางทีถ้าเราเข้าใจกันนะคะ คอย take care กัน คอยให้เวลากันนะคะ คอยพูดคุยกัน มันก็จะช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้นะคะ แต่คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้ การงานของคุณจะดูดีมากขึ้นนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ การงานของคุณจะตั้งหลักตั้งฐานได้นะคะ ทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ความมั่นคงทางด้านการเงินและก็การใช้ชีวิตของคุณค่ะ ทรัพย์สินเงินทองในช่วงเวลานี้จะมีเข้ามานะคะ บางคนอาจจะได้ทรัพย์สินจากมรดกนะคะ หรือบางคนอาจจะได้ทรัพย์สินจากสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน หรือการลงทุนที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ ที่สำคัญนะคะ บางคนอาจจะมีโชคทางด้านการเสี่ยงดวงก็เป็นได้นะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ